Apinan is a YouTuber who teach English to all of you. Please follow him and press subscribe, like and share his clips for his proud. Thanks.
ต้องขออภัยนะครับนะ เพราะว่าไออยู่นะครับ มาเรียนต่อหน้า 19 นะครับ หนังสือ Smile 6 ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ workbook ให้ look at the pictures นะครับ ให้ดูรูปภาพ and complete the sentence แล้วก็ทำประโยคให้สมบูรณ์นะครับ นั่นก็คือเท็ดนะครับนะมีข้อเท้าฟกช้ำคิมนะครับเป็นคิมเป็นอะไรครับ ดูในนี้ก่อน คิมได้รับบาดเจ็บนะครับนะที่หัวเข่านะครับ หญิงนะครับนะหญิงเป็นอะไรเอ่ยเป็นหวัดนะครับ แล้วก็เจนนะครับนะ เจนได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับนะ ก็เลยเขียนประโยคว่า what is wrong with Jane นะครับ เกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับเจนหรือนะครับ ตอบว่า her elbow นะครับ ข้อศอกนะครับนะเจน elbow ข้อศอกนะครับ is hurt นะครับ her elbow นะครับ ข้อศอกของหล่อนนั้น is hurt บาดเจ็บนะครับนะ hurt ตัวนี้นะครับเป็นคำคุณศัพท์นะครับนะ เลยต้องใช้คู่กับ verb to be verb to be ไม่ต้องแปลนะครับ What is wrong with Ted นะครับ with Ted นะครับ เกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับ Ted นะครับ He has a twisted ankle นะครับ ก็คือมีข้อเท้าที่พลิกแพลงนะครับ หรือฟกช้ำดำเขียวนะครับนะ twist แต่ส่วนมากแล้วจะแปลว่าพลิกหรือแพลงนะครับ What is wrong with หญิงนะครับ เกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับหญิงนะครับ She has a cold นะครับ แปลว่าหล่อนเป็นหวัดนะครับนะ She has a cold. What is wrong with Kim นะครับ เกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับคิมนะครับ His knee นะครับ หัวเข่าของเขานะครับ ข้างเดียวนะครับนะ is hurt นะครับ ได้รับบาดเจ็บ โอเคนะครับ Complete the sentence ทำประโยคนะครับ ให้สมบูรณ์ด้วยการเติมคำว่า go หรือเติมคำว่า play ตรงนี้นะครับคุณครูอภินันท์เคยเน้นให้ในหลาย ๆ หน้าในหลายบทเรียนมาแล้วนะครับนะว่ามีหลักเกณฑ์มีหลักการดังนี้นะครับ นั่นก็คือกีฬาต่างๆนะครับนะถ้ากีฬาชนิดไหนที่ลงท้ายด้วย ng นะครับ ให้ใช้ go นำหน้า กีฬาไหนที่ใช้ลูกกลมๆในการเล่นนะครับ ให้ใช้ play นำหน้า กีฬาไหนที่ <coughs> ไม่ใช่อยู่ในสองกรณีแรกนะครับ ให้ใช้ do นำหน้าทั้งหมดเลย ยกตัวอย่างนะครับ swimming นะครับ go swimming cycling นะครับ go cycling play นะครับ ใช้ลูกกลมๆ play football play tennis play ping pong นอกนั้นนะครับนะที่ไม่ใช่สองกรณีนี้ใช้ do นำหน้า เช่น do โยคะเป็นต้นนะครับ <coughs> ขอไปครับ ข้อหนึ่งครับ I sometimes นะครับ บางครั้งนั้นฉันเทนนิสนะครับหนาลูกกลมๆ ใช้ play ครับ เล่นเทนนิสที่สนามเทนนิสนะครับ court near อยู่ใกล้ my house บ้านของฉัน Clara and May นะครับ sailing นะครับ ลงท้ายด้วย ng ใช้ go ครับ ไปแล่นเรือใบนะครับ ไม่ต้องแปลว่าไปก็ได้นะครับนะ แปลว่าแล่นเรือใบเฉยๆก็ได้นะครับ every month ทุกเดือน และอย่าลืมนะครับคำว่า every นะครับ ถึงจะดูเหมือนกับว่าเป็นพหูพจน์ แต่ห้ามเติม s นะครับนะ month ห้ามเติม s ทอมและ his brother นะครับ ทอมและก็พี่ชายน้องชายของเขานั้น ลงท้ายด้วย swimming ลงท้ายด้วย ing นะครับ ใช้ go นะครับ จะแปลว่าไปก็ได้ไม่ต้องแปลก็ได้นะครับ ก็คือว่ายน้ำนะครับ once a week อาทิตย์ละครั้ง Where do you เป็นประโยคคำถามนะครับ ลงท้ายด้วย ng ครับนะตามที่คุณครูได้เขียนไว้ใช้ go ครับ คุณเล่นสเก็ตบอร์ดที่ไหนนะครับ if you นะครับ ถ้าหากว่าคุณ climbing นะครับ ing ครับ go ครับ ถ้าคุณปีนเขานะครับ ให้ wear a helmet ให้สวมหมวกกันน็อก we นะครับ พวกเราเล่นนะครับ ใช้ลูกกลมๆนะครับนะก็คือ เบสบอลนะครับ ก็ใช้คำว่า play นะครับ after school นะครับ พวกเราเล่นเบสบอลหลังจากเลิกเรียนนะครับนะ after school คำแปลก็แปลไว้ข้างล่างนี้แล้วนะครับ เรียนกับครูพี่นันนะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและถูกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ จบหน้า 19
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.